สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ดีไซน์ครับ ทราบไหมครับว่าเราเปิดรายการมาแค่ สาม สัปดาห์เนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นคลิกไลค์เข้ามาในแฟนเพจของเราจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็พอจะทราบมาบ้างก็บอกได้เลยว่าดีใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะที่แบบเป็นคำติชมของคุณผู้ชมเนี่ยเราถือได้ว่าเป็นกำลังใจของเราค่ะพี่นกนะคะเพราะว่าเราจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงรายการของเราให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ส่วนผู้ที่ได้รับรางวัลจากรายการของเราโดยเข้ามาร่วมคลิกไลค์และตอบคำถามนะครับ ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับในเทปนี้เราก็ไม่ลืมนะคะที่จะแนะนำนะคะ แล้วก็สรรหาเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับในวันนี้เนี่ยพี่นกมีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและคุณวีรพงษ์พุ่มพกาจะอยู่ในช่วงของ Auto Life Society นะครับ เราพูดคุยกันถึงงาน Bangkok Used Car and Import Car นะครับ ซึ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตามติดมาด้วยเลยในช่วงของ Auto Life Event ค่ะ
ครับ
ที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปสัมผัสกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของค่ายรถยนต์ Mazda ที่ได้เข้าร่วมในงาน Auto Salon นะคะ แล้วก็ได้จัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
ครับผม Autolife on Tour นะครับ ผมอยู่กับรถยนต์จากค่าย ที เอส แอล ครับ น่าสนใจจริงๆสำหรับรถคันนี้ ขณะที่ช่วงของ Autolife Knowledge ลามิน่าฟิล์มมาให้ข้อมูลถึงการดูแลรักษาฟิล์มให้อยู่กับรถยนต์ได้นานที่สุดครับ
ค่ะ และสำหรับในช่วงท้าย Auto Life Interview เราจะพาทุกท่านค่ะไปสัมภาษณ์นะคะกับประธานจัดงาน Used Car and Import Car นั่นก็คือคุณจตุรนต์โกมลมิตรนั่นเองค่ะ ที่จะมาเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวงานกันนะคะ กับงาน Used Car and Import Car นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้ไปติดตามชมว่าเรามีผู้สนับสนุนการเดินทางอะไรบ้างครับ
ค่ะ
Mazda สอง Elegance ใหม่ สปอร์ตหรูอีกขั้นสำหรับตัวจริง ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
กรังปรีกรุ๊ปท้าชม ยนตรกรรมนำเข้ามาตรฐานสูง คุณภาพคุ้มราคา พร้อมรถมือสองชั้นดีจากผู้จัดจำหน่ายชั้นนำ เติมดีกรีความร้อนด้วยซุปเปอร์ car ตัวแรง มหกรรมยานยนต์รถมือสองและยนตรกรรมนำเข้าครั้งที่สี่ ชมฟรี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม Challenger สอง และ สาม Impact เมืองทองธานี กรังปรีกรุ๊ปสั่งจัดเต็ม
ออโต้ไลท์โซไซตี้
Autolife Society เสาร์นี้นะครับ เรายังอยู่กับคุณวีรพงษ์พุ่มพกานะครับที่จะมาพูดคุยถึงข่าวสารยานยนต์รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะครับ
ครับ
ที่สำคัญคือเรายังคงอยู่กับเรื่องของงาน
ครับ
car show
ครับไม่
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีกันก่อน
ครับไม่ไม่ใช่งานเรือแน่นอนเป็นงานโชว์รถอยู่แล้วล่ะครับ
อ๋อ เอาเรารายการรถยนต์นะนะ
นะครับ
ครับผม
ครับผมในส่วนของงานเอ่อ used car ที่อย่างคุณศักดิ์ณรงค์บอกเนี่ยจริงๆเขาใช้ชื่องานว่าบางกอก Used Car and Import Car Show แต่ว่าคงจะไม่ได้เอารถมือสองนำเข้ามาถูกไหมครับก็เลยจัดงานนี้ขึ้นเพื่อให้เป็นที่รวบรวมของพวกบรรดา importer ทั้งหลายนะครับเป็นพวก
ครับ
grey market ทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาร่วมในงานนี้นะครับแทนที่จะไปร่วมในงานมอเตอร์โชว์
แต่นอกจากรถ
ซึ่งสถานที่เป็นสถานที่เดียวกัน
เอ่อที่เอ่อ Challenger Hall นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่ง
จริงจริงๆแล้วในส่วนของงาน used car เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าไม่ได้เป็นรถมือสองเหมือนเหมือนเป็นรถมือสองแท้ๆเหมือนอย่างตอนตอนงานอะไรอ่ะงาน used car ในตอนต้นปีเพราะว่าอันนี้เนี่ยนอกจาก
อ่า
used car แล้วหรือรถใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังมีรถ display ซึ่งเป็นรถที่โชว์อยู่บนโชว์รูม
ครับ
นานๆนะครับบางทีสองปีสามปีสี่ปีนะครับก็เอาลงมาขาย
อ่า อ่า เอามาเอามาขาย
นะครับ
ก็ยานยนต์ทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ยเขาจะไปโชว์กันในงานนี้
ครับในส่วนของงานบางกอก Used Car and Import Car Show เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขามีงบมาประมาณในการจัดนะถึงร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวการเข้าชมฟรีนะครับจำนวนคนจะเข้าชมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไป
อ่า
register หรือก็กรอกข้อความนะครับตามที่ผู้จัดได้ได้เตรียมไว้นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลมิตซูบิชิมิราจ
มิลาด
นะครับ
ฟรีหนึ่งคันเลยนะครับ
ครับผมก็ไปเที่ยว
ฟรีๆนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผม ก็วันนี้ต้องขอบคุณทางพี่แอนนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งนะครับขอบคุณครับพี่แอนครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับเวลาเดียวกันนี้ครับ
ครับ
ออโต้ไลท์อีเวนต์
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้งมารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ในช่วง Auto Life Event ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมิ้งก็อยู่ที่อาคาร Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ เพื่อมาร่วมงานบางกอก International Auto Salon สองพันสิบสอง ค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ และวันนี้นะคะมิ้งจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมความเคลื่อนไหวของค่ายรถยนต์ Mazda ค่ะ ซึ่งมาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ และก็ยังสร้างความฮือฮาด้วยการนำรถแต่งมาสปอร์ตมาโชว์แบบครบเซตเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังเสริมทัพด้วยกิจกรรมสุดพิเศษค่ะ กับ Mazda Show Off Contest นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเวทีให้สาวกของ Mazda ค่ะ ได้โชว์ของกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะมิ้งว่าเราไปชมกันที่บูธ Mazda กันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า Mazda เขาจัดเต็มจริงๆค่ะสำหรับงานนี้ตั้งแต่การดีไซน์บูธรูปแบบใหม่สไตล์สปอร์ตแบบดิบๆค่ะ ที่เน้นสีดำและสีขาวนะคะเป็นพิเศษค่ะ ช่วยขับอารมณ์ความเป็นสปอร์ตได้อย่างเด่นชัดจริงๆค่ะ ขณะเดียวกัน Mazda ยังยกทัพรถแต่งสปอร์ต หก คันรวด อัดแน่นด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ต racing โดยแต่ละคันต่างมีบุคลิกที่โดดเด่นไม่ซ้ำกันค่ะ ประกอบด้วยรถที่แต่งขึ้นจาก Mazda สอง สอง คัน จาก Mazda สาม สอง คัน และ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ หนึ่ง คันค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของงานนั่นก็คือรถสปอร์ตปิกอัพ Mazda บี ที ห้าสิบ Thrilling ห้าสิบ Concept ซึ่งนอกจากนี้ Mazda ยังเอาใจสาวกรถปิกอัพด้วยการนำเอารถสปอร์ตปิกอัพฮีโร่ขวัญใจมหาชน Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใหม่ Hi-Racer รุ่นขับเคลื่อนสองล้อแบบยกสูง และเป็นครั้งแรกที่ Mazda นำมาตกแต่งเสริมอุปกรณ์ต่างๆ ดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมงานออโต้ซาลอนชนิดที่ไม่มีใครยอมพลาดค่ะ นอกจากนี้นะคะ Mazda ยังจัดให้มีการประกวดการแต่งรถในชื่อกิจกรรมว่า Mazda Show Off Contest ค่ะ เป็นการเปิดเวทีให้ลูกค้าที่แต่งรถ Mazda ของตัวเองได้นำออกมาโชว์ประกวดประชันกันค่ะ แถมยังได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในหมู่ผู้สมัครคอเดียวกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนั่นก็คือ Racing Show Off Award ประเภทตกแต่งสวยงามสไตล์สปอร์ต Racing และ Creative Show Off Award ประเภทตกแต่งสวยงามสไตล์แนวความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งมีเจ้าของรถยนต์ Mazda ทั้ง Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ Mazda สาม และ Mazda สอง ทั้งแฮชแบ็ก ห้า ประตู และซีดาน สี่ ประตู ส่งภาพรถยนต์และใบสมัครเข้าประกวดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าโชว์ออฟ ดอท คอม เกือบพันคันเลยทีเดียวค่ะ เล่นเอาคณะกรรมการต้องใช้เวลาตัดสินใจนานมาก และคัดเลือกจนเหลือรถที่เข้ารอบสุดท้ายเพียง หกสิบ คันเท่านั้น แบ่งเป็นสปอร์ตโรดสเตอร์ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ Mazda สาม และ Mazda สอง ทั้งแฮชแบ็ก ห้า ประตู และซีดาน สี่ ประตู ประเภทละ สิบ คัน หรือรวมรุ่นละ ยี่สิบ คันค่ะ และทั้งหมดจะทำการตัดสินรอบชิงชนะเลิศในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่อาคาร Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ ขณะนี้รถยนต์ Mazda ทั้ง หกสิบ คัน เจ้าของรถและผู้ติดตามรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจะมารวมตัวกันที่นี่ในรอบชิงชนะเลิศนี้ค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ อลังการแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชม มิงว่าเขาแต่งรถกันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชักอยากรู้แล้วสิคะว่ารถคันไหนในจำนวนทั้งหมดนี้จะได้รับรางวัลกันบ้างค่ะ และใครจะได้เป็นผู้โชคดีที่ได้นั่งในรถของนักดริฟต์ระดับโลก สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กรังปรีกรุ๊ปท้าชม ยนตรกรรมนำเข้ามาตรฐานสูง คุณภาพคุ้มราคา พร้อมรถมือสองชั้นดีจากผู้จัดจำหน่ายชั้นนำ เติมดีกรีความร้อนด้วยซุปเปอร์ car ตัวแรง มหกรรมยานยนต์รถมือสองและยนตรกรรมนำเข้าครั้งที่สี่ ชมฟรี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม Challenger สอง และ สาม Impact เมืองทองธานี กรังปรีกรุ๊ปสั่งจัดเต็ม
เทคโนโลยีที่ทันสมัยคือสิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญเหนือกว่าคือบุคลากรของเรา ที่ถูกฝึกฝนจนเชี่ยวชาญและมุ่งมั่น เพื่อไปให้ถึงความพึงพอใจสูงสุดของคุณ เอส เอ็ม อาร์ ที Smart Team Smart Service เอกสิทธิ์เฉพาะด้วยบริการที่เหนือกว่าที่โชว์รูม ที เอส แอล Auto Corporation ทุกสาขากรุงเทพและภูเก็ต
ออโต้ไลท์ออนทัวร์
Autolife on Tour วันนี้เราพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางสู่โชว์รูม ที เอส แอล ที่ถนนแจ้งวัฒนะ เพื่อสัมผัสกับรถซุปเปอร์ car ระดับโลก นั่นคือ Bentley Continental จี ที วี แปด ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Detroit Auto Show เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ และสำหรับคันที่ท่านจะได้ไปชมนี้ เป็นการนำเข้ามาจำหน่ายโดยบริษัท ที เอส แอล Auto Corporation จำกัด ผู้นำเข้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยมีน้องแนนนี่จะมาทำหน้าที่แนะนำยอดยนตกรรมคันนี้ให้กับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แนนนี่และโชว์รูม ที เอส แอล ขอนำเสนอสุดยอดซุปเปอร์ car อีกคันหนึ่งของโลก นั่นคือ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ ที่เพิ่งส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษมาสู่สายตาทุกท่านเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะสำหรับ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้เป็นสุดยอดยนตกรรมยานยนต์จากประเทศอังกฤษอีกคันหนึ่งที่ได้รวมที่สุดของความปราณีตพิถีพิถันหรือ craftsmanship ของซุปเปอร์ car มาไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุดค่ะ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินอันทรงพลังที่จะพาคุณทะยานไปข้างหน้า ด้วยขนาดเครื่อง วี แปด สูบ สี่พัน ซีซี โดยทำงานควบคู่กับระบบการจัดการอัจฉริยะได้อย่างลงตัว ที่สามารถให้แรงม้าได้สูงสุดถึง ห้าร้อย ม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นค่ะ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ สามารถส่งพลังขับเคลื่อนอย่างมหาศาลและต่อเนื่อง พร้อมการควบคุมที่นุ่มนวลและแม่นยำ ทำให้ทุกวินาทีแห่งการขับขี่เต็มไปด้วยสุนทรียภาพแห่งการเดินทางค่ะ ด้วยแรงม้ากว่า ห้าร้อย ตัวระบบเบรกใน Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ ถือว่าเป็นเบรกมาตรฐานที่ผลิตจากโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นในความปลอดภัยว่าระบบหยุดรถสามารถหยุดรถได้อย่างเฉียบพลันและมีประสิทธิภาพค่ะ ด้านการออกแบบ ถือว่ามีความปราณีตทุกอณูตามสไตล์ผู้ดีอังกฤษ ทุกอย่างถูกจัดวางผสมผสานอย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าวงแหวนกระจังหน้ายังคงดุดันและมีความหรูด้วยลายตะข่ายสีดำเงา ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียม ตัดด้วยโลโก้เบนลี่สีแดง ด้านหลังเด่นด้วยปลายท่อแบบ figure eight พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ที่เหลี่ยมคม และท่อไอเสียคู่แบบเลขแปด ใช้ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ ด้านการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ หรือแม้แต่ถังน้ำมันรูปแบบพิเศษ ภายใต้พื้นที่ห้องโดยสาร ทำให้พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางโอ่อ่า พร้อมการใส่ใจทุกรายละเอียด และการสรรหาวัสดุชั้นดี โดยช่างฝีมือชั้นยอด มีประสบการณ์นับชั่วโมง ใส่ใจรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถค่ะ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจทุกวินาทีในห้องโดยสารค่ะ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ ที่จะมอบความสะดวกสบายสูงสุดในการเดินทางให้แก่ผู้โดยสาร ด้วยระบบอำนวยความสะดวก อาทิเช่น Keyless Entry ระบบเปิดสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบปรับอากาศแบบ Multi Zone Automatic Climate Control เบาะหนังพรีเมียมคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทาง พร้อม Lumbar Support และหน่วยความจำ ความเป็นที่สุดนี้ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบ Infotainment จอขนาด แปด นิ้วอันเป็นหัวใจของรถ ทำงานร่วมกับ เอส ดี Card Slot และชุดเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ นับเป็นสุดยอดงานฝีมือและศิลปะชิ้นเอกที่ถ่ายทอดลงสู่ท้องถนน ทั้งหมดนี้เพื่อสนองความรู้สึกภาคภูมิใจในการครอบครองยนตกรรมระดับ masterpiece คันนี้ค่ะ ด้วยราคาระดับ สิบห้า ล้านบาท สำหรับ Bentley New Continental จี ที วี แปด คันนี้ ที่ได้พกพาความหล่อเท่บึกบึน สมกับการรอคอยของสาวก Bentley กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะครอบครองยนตกรรมคันนี้ เชิญได้ที่โชว์รูม ที เอส แอล ในกรุงเทพทั้ง สาม สาขา หรือที่ภูเก็ต หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หก เก้า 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 สำหรับวันนี้นันนี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมเลือกฟิล์มที่ผมมั่นใจจริงๆครับ ว่าเป็นฟิล์มที่ผลิตจากอเมริกา
The sun in Thailand is so hot. I use Lamina Films to cool me down.
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
เทคโนโลยีที่ทันสมัยคือสิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญเหนือกว่าคือบุคลากรของเรา ที่ถูกฝึกฝนจนเชี่ยวชาญและมุ่งมั่น เพื่อไปให้ถึงความพึงพอใจสูงสุดของคุณ เอส เอ็ม อาร์ ที Smart Team Smart Service เอกสิทธิ์เฉพาะด้วยบริการที่เหนือกว่าที่โชว์รูม ที เอส แอล Auto Corporation ทุกสาขากรุงเทพและภูเก็ต
Autolife Knowledge
อากาศร้อนจัดอย่างบ้านเรานั้น ไม่ว่าแอร์ในรถยนต์ของคุณจะเย็นเจี๊ยบขนาดไหน เชื่อเถอะว่าเจ้าของรถทุกคนคงต้องรับมือกับความร้อนและแสงแดดไม่ไหวแน่นอน ดังนั้นฟิล์มกรองแสงจึงนับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรถยนต์ทุกคัน สำหรับฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่าสามารถลดความร้อนจากแสงแดดโดยรวมได้ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะแตกต่างกันไปตามฟิล์มทั้ง ห้า ซีรีส์ สี่สิบสาม รุ่น ซึ่งตัวเลขดังกล่าวจะมีความคลาดเคลื่อนจากที่โรงงานกำหนดไว้น้อยมาก ขณะเดียวกันลามิน่าฟิล์มทุกรุ่นยังป้องกันรังสี ยู วี ได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดความร้อนที่เกิดขึ้นภายในรถยนต์ ลดการทำงานของแอร์ ทั้งยังช่วยชะลอการซีดจางของอุปกรณ์ตกแต่งภายในรถ และช่วยยึดเกาะเศษกระจกไม่ให้ร่วงหล่น ในกรณีที่กระจกแตกหรือร้าวได้อีกด้วยครับ สำหรับการเลือกร้านหรือศูนย์บริการในการติดตั้งฟิล์มนั้น สิ่งสำคัญคือต้องเลือกศูนย์ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ จากบริษัทผู้ผลิตและนำเข้า เพื่อให้ได้รับการติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่มีคุณภาพสูงสุด และมีมาตรฐานระดับเดียวกันทั่วประเทศนั่นเอง
การติดตั้งในห้องติดฟิล์มในห้องปลอดฝุ่นเนี่ยมีผลต่อการติดตั้งฟิล์มเพราะการติดตั้งฟิล์มที่ อยู่ภายนอกเนี่ยมีผลเรื่องฝุ่นเพราะฟิล์มนี่แพ้ฝุ่นเป็นอย่างมากการติดตั้งได้สวยหรือได้เนื้อฟิล์มที่ดีเนี่ยจะเป็นน่าจะต้องเป็นห้องที่ปลอดฝุ่น ห้องที่ค่อนข้างจะสะอาด ส่วนที่สองก็คือความชำนาญของผู้ติดตั้งเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญ ช่างที่มีประสบการณ์เก่งๆปัจจุบันนี้ติดได้สวยและ เรียบร้อยงานค่อนข้างจะดี
การเลือกติดตั้งฟิล์มกรองแสงจากศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานของลามิน่าฟิล์ม นอกจากจะมั่นใจได้ว่าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานแล้ว ยังได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการรับประกันคุณภาพนานถึง เจ็ด ปีทีเดียวครับ
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
I'm addicted to the road. Any road. I follow the beams of light. The sound pounds through my body. Wind braces me. Rain puddles cool me. Sunlight warms me. My markers remind me I have been here before. Or have I?
I am reborn. I'm an addict to the road.
Autolife Interview.
เมื่อช่วงต้นรายการนะครับ ผมกับคุณวีรพงษ์พุ่มพกาได้พูดคุยกันถึงงาน มหกรรมยานยนต์รถมือสองและยนตกรรมนำเข้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ ในปีนี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ณ อาคาร Challenger Hall เมืองทองธานี ขณะนี้ผมอยู่กับคุณจาตุรนต์โกมลมิตร ซึ่งเป็นประธานจัดงานในงานนี้ครับ สวัสดีครับคุณจตุรนต์
ครับสวัสดีครับ
คุณจตุรนต์ครับ ผมอยากให้พูดถึงภาพรวมของงานนี้ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่สี่นะครับว่ามีความแตกต่างกับครั้งที่ผ่านๆมายังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อก็จากครั้งแรกที่เราจัดนะครับเราใช้ Challenger สาม อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตรนะครับ
อืม
พอเราขยับขึ้นมาเป็นปีที่สองก็ได้รับการตอบรับนะครับจากทั้งรถ used car นะครับ
อืม
หลังจากนั้นอพอปีขึ้นปีที่สามนะครับเราก็ขยายเป็น สี่หมื่น ตารางเมตรนะครับก็เต็มพื้นที่
อืม ครับ
ทั้ง สี่หมื่น ตารางเมตรดังนั้นเนี่ยปีนี้เราก็ได้มีบริษัท Mercedes-Benz นะครับได้เข้ามาเป็นครั้งแรกก็คือ
ครับบริษัทใหญ่บริษัทแม่เลย
ฮะ เป็นตัว ดี วัน
ครับ
นะครับที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของรถ use ของเขาแต่ในมุมมองแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างของบริษัทนะครับก็ทำให้บริษัทแม่เนี่ยได้อาศัยนะครับแล้วก็ได้มองเห็นความสำคัญของงานนี้เนี่ย
อืม
เปิดตัว ห้าร้อย เอส แอล ตัวใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ตัว A-Class แล้วก็ตัว เอ็ม แอล
อ่าฮะ
ซึ่งทุกทุกรุ่นที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเราประชาชนคนไทยไม่เคยเห็นนะครับก็มีอยู่ตัวเดียวที่ไม่เคยเห็นก็คือตัว
ครับ
ห้าร้อย เอส แอลนอกนั้นก็มีอยู่ในเว็บมีอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็มาเปิดตัวซึ่งมันก็เป็นข้อแตกต่างในมุมมองของบริษัทนะครับที่เห็น
ครับ
timing ช่วงนี้กับเห็นความสำคัญของงานนะครับจึงได้นำเอาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยมาให้ได้ชมกันในงานของผม
ครับครับผมอย่างผมทราบมาว่านอกจากไฮไลท์ที่จะเป็นรถแล้ว
ครับ
นอกเหนือกว่านั้นคือเรื่องของพริตตี้รวมถึงที่ทางงานของพี่ใช้คำว่า Auto Angel ใช่ไหมครับ
ครับคือส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่มันเป็นการสร้างสีสันนะครับ
อ่าฮะ
เฉพาะ Auto Angel ของผมเนี่ยได้คัดสรรกันมานะครับแล้วก็ได้เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆที่กล้าที่จะ โชว์นะครับแล้วกล้าที่จะแสดงออก
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ยปีนี้ผมก็เล่นไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
อ่า
ก็มีการประกวดนะครับในการที่เมื่อคุณได้ไลค์รูปลงไปมีใครมาไลค์รูปต่อจากคุณหรือเปล่าหรือมีการไลค์เราแจกทั้ง iPhone แจกทั้งรถมอเตอร์ไซค์แจกทั้งรถยนต์ก็สำหรับคนที่ซื้อรถในงาน
รถยนต์ ครับ
ไม่ว่าจะซื้อรถใหม่หรือรถเก่าในงาน
ครับ
คุณนำคูปองมานะครับแล้วก็มาแลกแล้วก็หย่อนไป
ครับ
สมมุติว่ารถในงานคราวนี้ผมขายไป ห้าพัน คันคุณก็มีคู่แข่งแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
อ่า
นะครับในการที่จะจับ
ครับ
สำหรับงานนี้นะฮะ
พี่เต้ครับอย่างที่เราจัดมาถึงครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายในแง่ของทั้งด้านยอดขายทั้งด้านของการรับรู้ของผู้ชมนี่พี่เต้
ปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเคลิซิ่งนะครับ
ครับ
เขาเองเขามาช่วยในเรื่องของการทำแคมเปญในเรื่องของการดอกเบี้ยในเรื่องของข้อตกลงอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างผมคิดว่า คงจะทำให้เงินสะพัดในงานปีนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน ล้าน
อืม
นะครับในตลอดระยะเวลาแค่เก้าวันของการจัดงานครับ
เก้าวัน ครับผม ครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่เต้ ฝากกับคุณผู้ชมว่าสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของงานให้เข้ามาชมงาน
คืออย่างนี้นะครับว่าเราจัดมาเนี่ย ถามว่าความหลากหลายของรถที่นำเข้ามาโชว์นะครับ
ครับ
เราได้การสนับสนุนจาก บริษัทผู้นำเข้าอิสระนะครับดังนั้นรถที่เขาเลือกสรรมาเนี่ยคงไม่ได้เป็นรถที่มีขายอยู่ในบ้านเราตามที่บริษัทได้ผลิตออกมานะครับมันก็จะเป็นรถที่เป็นหนึ่งมีความแตกต่างของไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบความแปลกใหม่
อืม ครับ
ดังนั้น เชิญนะครับท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในการเข้ามาชมงานแล้วยังอาจจะได้
อืม
ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปครับ
ครับ ก็โดยภาพรวมของงานนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่และมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณจตุรนต์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
ลองปะ อย่าดีกว่า ถ้าไม่แน่จริง Mazda สอง Sport ใหม่ สปอร์ตตัวจริง
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้าไปร่วมคลิกไลค์ที่หน้าแฟนเพจของรายการ Auto Life ที วี ครับ เพราะแค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไปซะแล้วครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าตอบคำถามนะคะกับรายการของเราในทุกในทุกๆสัปดาห์เลย
ครับ ครับ
นะคะก็จะได้มีสิทธิ์ค่ะที่จะรับของรางวัลนั่งรอนอนรอที่บ้านเลยส่งตรงให้ฟรีเลย
ขนาดนั้น ถึงบ้านเลยนะครับ
ถึงบ้านเลยค่ะ
และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับผมถามคุณผู้ชมว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับรถจากค่าย ที เอส แอล ครับโดยสามารถเข้ามาร่วมตอบคำถามได้ที่หน้าแฟนเพจของรายการนะครับถ้าตอบแล้วได้อะไรครับดีไซน์เทปนี้
ของรางวัลนี่เลยค่ะเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์สวยๆนะคะที่เราจะมอบให้ส่งตรงฟรีถึงบ้านอีกเช่นเดียวกัน
ครับผม สามรางวัลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่นกคะเดี๋ยวดีไซน์จะพาพี่นกไปเที่ยวค่ะ
ไปไหนครับ
ไปงาน Used Car and Import Car ค่ะที่เมืองทองนะคะอาคาร Challenger นั่นเองค่ะ
ครับผมและสำหรับรายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ